บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ 8 สิงหาคม 66 นะพี่มาชิกนะครับเนาะซึ่งตรงกับ วันอังคารนะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมเนาะ เป็น มีให้เป็นประจำทุกวันกับแนวทางฮานอยผมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อเด้อพี่สมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่สมาชิกสลับ ทุกแนวทางนะพี่สมาชิกนะเนาะนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้เด้อพี่สมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทาง ดีๆจากผมนะพี่สมาชิกสลับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่สมาชิกผมวางแนวทางไว้ให้แล้วนะครับ ก็เต็มที่เหมือนเดิมสลับแนวทางรัฐบาลไทยใครยังไม่ได้ติดตามรับชมก็ไปรีบชมนะสลับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเจาะ เข้าเจาะมา2งวดนะ2งวดติดสลับแนวทางรัฐบาลไทยก็ยังถือว่าเดินดีนะครับสลับสู่แนวทางรัฐบาลไทยนะครับไปติดตามรับชมนะครับถ้าใครชื่นชอบเนาะมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอเนาะสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับเนาะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดมีมามั่งไม่มามั่งนะพี่มาชิกนำเนาะนะครับ ชอบ เด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้อพี่สมาชิกเปลี่ยนเพียง ทำขึ้นประกอบกับผลแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกมานะครับดูคำเตือนกันได้มาดูเมื่อวานนะพี่สมาชิกโอ้โหนะครับ เหนื่อยเลยเมื่อวานแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับ <coughs> ผมให้1กับ5นะสมาชิกนะครับเนาะเทียบเคียงสีนอยเด้อนอยกิจนอยปกติ นอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะเมื่อวานมีแนวทางธูปไอ้ไข่ให้ด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับ จันทร์พุธศุกร์ก็จะมีแนวทางธูปไอ้ไข่ให้ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ มาดูผลกันเลยเด้อพี่สมาชิกนะครับมาดูผลกันเลยว่าเป็นอย่างไรเนาะเมื่อวาน นอยกิจนะครับ นอยกิจ39474นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ39474เด้อนอยกิจนะครับ ผมให้1กับ5นะพี่สมาชิกนะครับ1กับ5ไม่มานะครับเนาะ1กับ5ไม่มา74มาชุดนี้เด้อพี่สมาชิกนะครับเลขทูบนะไอ้ไข่หวานนะสำหรับ นอยกิจมาเลขทูบเด้อนะครับเนาะ มาทูบมงคลไอ้ไข่เด้อ74ตรงๆเลยนะนอยกิจเมื่อวานนะครับเนาะแต่ในทางสูตรผมไม่มานะพี่สมาชิก ผมให้1กับ5นะในทางสูตรเมื่อวานนี่เหนื่อยเลยในทางสูตรเนาะเมื่อวานผมให้กันเบิ้ลไว้ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับ เบิ้ลก็ไม่ลงอีกนะครับวันจันทร์นี่น่าตีมากเลยนะครับเนาะ <coughs> พิเศษ323หามานะพี่มาชิกนะเนาะ323แล้วก็82นะครับปกตินะครับ7 6 7 2 4 6นะพี่มาโอ้โหนะครับเป็นวันอะไรเนี่ยนะครับเป็นวันอะไรเนี่ยน้องน้อยผมแล้วก็ VP นะครับ061นะครับ061ก็จะมาตัวกลับนะครับ6กับ1นะครับ ก็จะมาในตัวที่เฝ้าระวังนะพี่สมาชิกนะส่วนนี้เนาะ นะครับระวังกลับหัวถ้ากลับหัวก็จะเป็น61นะพี่สมาชิกนะเรามีใครโชคดีหรือเปล่านะช่วงนี้ นะครับ มากลับหัวนะพี่สมาชิกแล้วก็98นะครับ 98 ไม่ลงเลยเมื่อวานนะพี่สมาชิก นานนะครับสรุปเมื่อวานนี้แนวทางผม เรียบร้อยนะมาแต่ นะครับถ้าจะมาก็มาเด่น1เนาะนะครับถ้ากลับหัวก็มา16นะพี่สมาชิกนะครับตอนรอบ VIP เท่านั้นเองนะครับเนาะ ก็ขออภัยพี่สมาชิกไว้ด้วยกันสลับแนวทางเมื่อวานนะครับแล้วก็ทำเต็มที่แล้วเด้อพี่สมาชิกนักรบย่อมมีบาดแผลเนาะนะครับ นะครับวันนี้ก็ตามชมกันต่อกับแนวทางผมเนาะนะครับ วันนี้ผมขยับสูตรนะผมปรับสูตรด้วยพี่สมาชิกสลับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ถ้าพี่สมาชิกชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางเด้อสลับแนวทางฮานอยวันนี้นะ ผมปรับสูตรเด้อนะครับ <coughs> ผมบอกแต่เมื่อคืนแล้วหน้าไลฟ์แล้วนะพี่สมาชิก ฮานอย วันนี้เขียนวันนี้หน่อย ยังไงขอให้เดินดีวันนี้วันที่8/8/66 จะมีเบิ้ลหรือเปล่าเนี่ยพี่สมาชิกจะมีเบิ้ลหรือเปล่าเนี่ย วันนี้วันที่8เดือน8เดือน8 2หนนะพี่สมาชิกเดือนนี้นะ8 2หนเด้อนะครับ เพราะว่า ฮานอยนะครับเดี๋ยว ฮานอยเนาะฮานอยเขาจะเมื่อวานเบิ้ลไม่มา วันนี้ต้องเฝ้าระวังเบิ้ลอีก1วันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ เด่นนะพี่สมาชิก7 กับ 6เด้อพี่สมาชิกเด่น7กับ6เนาะ ชอบก็แคปไว้จดไว้นะครับ ชอบก็แคปไว้จดไว้7กับ6วันนี้มาดูใน2ตัวเด่นเลยนะครับเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเด้อพี่สมาชิก2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ7 8 7 8 7 9เด้อแล้วก็7 0นะครับ6 1นะพี่สมาชิก6 2นะครับ ขอให้มาในตัว สูตรเรานี่นะพี่สมาชิกกันเบิ้ลไว้หน่อยนะวันนี้นะครับ ถ้าชอบเบิ้ลก็แคปไว้ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อพี่สมาชิกกันเบิ้ลหน่อยเนาะ นะครับ นี่เลยนะครับเนาะ จะมาดูตัวเน้นผมนะเดี๋ยวผมเน้นให้นะพี่สมาชิกนะครับ วันนี้ยัง ชอบเบิ้ลนะครับวันนี้รู้สึกว่ายังชอบเบิ้ลอยู่นะครับมาแนวทางพี่น้องด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเมื่อวานลบเบิ้ลไม่บ่งวันนี้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้เนาะนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับไม่ใช่วันจันทร์นะแต่เฝ้าระวังเบิ้ลได้อีก1วันเดี๋ยวจะดูแนวทางก่อนนะพี่สมาชิกนะครับเดี๋ยวจะดูแนวทางก่อน มาดูในตัวเด่นผมเด้อพี่สมาชิกนะครับมาดูตัวเน้นผมนะครับ ตัวเน้นผมเด้อตัวเน้นผมเด้อนะครับ นี่79นะ79กับ61เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ ระวัง76ชุดนี้ด้วยนะครับระวัง6ด้วยนะอันนี้ก็ระวัง ให้เฝ้าระวังนะพี่สมาชิกให้เฝ้าระวัง2ชุดวันนี้เพราะเอาเฉพาะในตัวเน้นนะครับเนาะนะครับในเมื่อเน้น เอาเฉพาะตัวเน้นให้เน้น61กับ79นะเฝ้าระวัง6กับ9ด้วยนะครับเนาะนะครับถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อสำหรับตัวที่เฝ้าระวังถ้าไม่ชอบก็ ดูในตัวนี้ไปนะครับเนาะนะครับยังไงขอให้มานะครับ อันนี้คือระวังเบิ้ลนะพี่มาชิกจับไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เบิ้ลไม่ลงนะครับเนาะวันจันทร์เบิ้ลไม่ลงวันอังคารนี้ต้องลงเบิ้ลนะพี่มาชิกนะครับเนาะเฝ้าระวังไว้หน่อยนะครับ แล้วก็3ตัวเด่นนะเส้น3ตัวเนาะ3ตัว เด่นนะ3ตัวเด่น3ตัว970นะแล้วก็263นะพี่สมาชิกแล้วก็162นานนี่เลยนะครับเนาะ ในชุด3ตัวนะครับเนาะชอบก็แคปไว้จดไว้นะครับ เดี๋ยวนี้3ตัวไม่มานานเลยนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับในทางสูตรผมเนาะนะครับ ยังไงขอให้เดินดีเด้อวันนี้นะครับเนาะนะครับยังไงขอให้เดินดีนะครับเนาะ วันนี้ผมปรับสูตรเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ ถ้ายังไงก็ให้ชมเป็นแนวทางนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่8เดือน8พี่สมาชิกโอ้โห88หรือเปล่านั่น นะครับ8เดือน8เนาะ7กับ6นะพี่สมาชิกพี่น้องเหมือนเดิมนะครับเนาะ สองตัวเด่นก็มี78 79 70 61 62 63ผมเน้นให้79กับ61นะครับ คำหัวก็มา79ตัวนี้ นะ79 76เนี่ยตัวนี้นะครับเนาะ แล้วก็61นะครับระวัง9ด้วยเด้อพี่สมาชิกแล้วก็77กับ66สลับ ใน การเบิ้ลผมก็มาในตัวเด่นนี่แหละนะครับหรือพี่สมาชิกจะ รูดไว้ก็ดูแล้วกันสลับในทางเบิ้ลเนาะนะครับ62 63นะครับ78 70นะชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ ให้ชมแนวทางไปแล้วก็3ตัวเด่นก็970แล้วก็62 263แล้วก็162นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับยังไงขอให้มานี้2ตัว3ตัวไปเลยสลับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับที่ชอบแค่ไว้จดไว้เนาะวันนี้ผมปรับสูตรเด้อพี่สมาชิกสลับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะดูดิว่าจะเป็นอย่างไรเพราะ เข้าเจาะไม่ เหมือนไม่ค่อยเข้าเจาะเท่าไหร่นะลองปรับสูตรดูนะพี่สมาชิกเล็กน้อยเนาะนะครับชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้นะพี่สมาชิกสลับแนวทางผมเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับใครจะเข้าไปในบ้านก็ทัก ID ได้เลยนะ ATG789 หรือจะสแกน QR Code ก็ได้นะพี่สมาชิกนะครับเพื่อนๆเข้าไปได้เลยเด้อนะครับใครที่จะไปแนวทาง ในบ้านนะครับก็มีต่างประเทศด้วยนะพี่สมาชิกสลับในบ้านนะครับฟังไม่ไหวเหมือนกันเนาะ ได้ยินนี้มาลุ้นปังกับในทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะมาเจอกับผมคลิปต่อไปเฮงเฮงรวยรวยปังปังขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the